ครับสวัสดีครับพบกันเช่นเคยกับผมมอสจาก Motto Creator Channel นะครับกับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงเช่นเคยนะย้ำเสมอย้ำทุกครั้งว่าที่บอกว่าดูเพื่อความบันเทิงนั้นน่ะผมดูอย่างตั้งใจดูด้วยความตั้งใจดูอย่างจริงจังไม่ได้ดูเล่นๆนะครับแต่คำว่าความบันเทิงหมายถึงให้คุณผู้ชมรับชมด้วยความผ่อนคลายอ่าอย่าไปซีเรียสนะครับเพราะนี่เป็นการดูดวงโดยรวมโดยกว้างพลังงานรวมนะคนดูช่องเราเยอะแยะหลักหมื่นหลักแสนแตะล้านวิวไปแล้วนะไม่สามารถตรงกับทุกคนได้นะครับผมถ้าอยากดูให้ตรงให้แม่นยำกับตัวคุณก็ทักทายกันมาดูส่วนตัวได้ที่ ไลน์ Motto เก้าห้า ที่ให้ไว้นี้นะครับค่าครูเท่าไหร่ก็ได้ตามศรัทธาเลยครับผมนะส่วนท่านที่อยากติดตามผลงานอื่นๆของผมก็ไปตามได้ที่เพจ Facebook Motto Creator ที่ให้ไว้นี้นะครับอ่าจะมีผลงานอื่นๆเช่นภาพถ่ายภาพนิ่งวิดีโออื่นๆหรือไลฟ์สไตล์ที่ไม่ได้ลงใน YouTube นะไปตามกันได้ครับผม หัวข้อที่เราจะมาดูกันในวันนี้ก็คือสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นในเดือนหน้าอ่านับจากเวลานี้นะสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นในเดือนหน้านะมีไพ่ให้เลือกสามกองเช่นเคยนะครับกองที่หนึ่งหลวงพ่อรวยกองที่สองหลวงพ่อทันใจกองที่สามพระไพรีพินาศองค์พระยังเป็นพลังงานเดิมอยู่นะครับยังไม่เปลี่ยนนะครับถ้าถึงเวลาเปลี่ยนเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้เองตามความเหมาะสมนะครับผมนะอยากให้เลือกเพียงกองเดียวเท่านั้นเพราะว่าความรู้สึกแรกการตัดสินใจแรกเนี่ยจะแม่นยำตรงที่สุดแต่ถ้าคุณบอกว่าเลือกมาแล้วไม่ค่อยตรงไม่ค่อยถูกใจอยากดูกองอื่นได้ไหมได้เลยครับหรือจะดูหมดเลยสามกองเพื่อความบันเทิงได้ไหมก็ได้เลยครับไม่ได้ผิดกติกาอะไรนะ เราดูดวงเพื่อให้เป็นคนเหนือดวงอ่ารู้ก่อนแก้ไขได้ทันก่อนหน้าประมาณนี้โอเคครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับว่าจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นในเดือนหน้านะครับสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นในเดือนหน้าไปดูกันเลยครับ โอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะครับกับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงวันนี้หัวข้อสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นในเดือนหน้าคุณกองที่หนึ่งคุณได้ไพ่ สิบไม้เท้าอืม The Hermit จะสบายขึ้นอ่าสี่เหรียญ ชิวๆเนาะเดือนหน้าหกดาบมีการเดินทาง ราชาถ้วยชัดเจนคุณกองที่หนึ่ง สิ่งดีๆที่จะเกิดในเดือนหน้านับจากเวลานี้นะ ไม่ว่าคุณจะดูคลิปนี้เมื่อไหร่ก็ตามคลิปนี้ไม่มีวันหมดอายุให้นับจากวันนี้ไปอีกหนึ่งเดือนสิ่งที่ดีๆจะเกิดในเดือนหน้าคุณกำลังมีภาระที่ต้องแบกอยู่เยอะแยะไปหมดแต่ข่าวดีสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นคือภาระทั้งหลายกำลังจะคลี่คลายไปและคุณกำลังจะได้พักผ่อน คุณกำลังจะได้มีเวลาส่วนตัวเพิ่มมากขึ้น คุณจะมีกินมีใช้ไม่ลำบาก อาจจะไม่ถึงขั้นร่ำรวยหรือจะร่ำรวยก็แล้วแต่บุญของแต่ละท่านไม่เท่ากันแต่ที่แน่ๆตามชะตาของหน้าไพ่ของคนที่เลือกไพ่กองนี้คุณจะมีกินมีใช้ไม่อดไม่อยากนะ แล้วก็ พอได้มีความสงบในชีวิตเกิดขึ้นอาจจะได้มีเวลาเดินทางเดินทางใกล้ไกลก็แล้วแต่ความสะดวกนะครับผมไปพักผ่อนหรือจะไปติดต่อธุระอะไรเพิ่มเติมก็ได้หรือตีความในทางกลับกันอาจจะมีคนทางไกลเดินทางมาหาก็เป็นไปได้แล้วคนทางไกลเนี่ยจะนำข่าวดีมาให้ ไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่แต่แนวโน้มอาจจะเป็นญาติผู้ใหญ่หรือบุคคลที่เราเคารพอ่าประมาณนี้คุณกองที่หนึ่ง สิ่งดีๆที่จะเกิดในเดือนหน้านะก็อย่างที่บอกไปแล้วเมื่อกี้นะทบทวนกันอีกทีนะ คุณที่มีภาระหนักคุณที่แบกภาระหนักทั้งหลายภาระกำลังจะคลี่คลายไม่ว่าจะด้วยตัวมันเองหรือถึงครบวาระหรือว่าอะไรก็แล้วแต่หรือคุณเลือกจะวางเองก็ได้แล้วในที่สุดคุณก็จะได้มีเวลาพักผ่อนมากขึ้นมีเวลาสงบกายสงบใจมากขึ้นอ้าวเรียกว่าเป็นช่วงรีแลกซ์คลายเครียดนะคลายเครียดคลายกังวลนะ แล้วก็ไม่ต้องห่วงในระหว่างพักผ่อนนี้ก็จะมีกินมีใช้ไม่ต้องห่วงเรื่องการเงินมีกินมีใช้ค่อนข้างดีเลยถ้าใครมีบุญเก่าดีบุญใหม่ดีอาจจะถึงขั้นร่ำรวยก็เป็นไปได้แล้วแต่บุญของแต่ละท่าน มีโอกาสเดินทางหรือจะมีคนเดินทางมาหา ถ้ามีคนเดินทางมาหา คนเหล่านั้นหรือคนคนนั้นจะนำข่าวดีมาให้คุณประมาณนี้คุณกองที่หนึ่งสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นในเดือนหน้าก็ดังกล่าวนะครับโอเคครับเดี๋ยวไปต่อกองที่สองกันเลยครับป้ายโอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่สองนะครับกับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงในวันนี้หัวข้อสิ่งดีๆที่จะเกิดในเดือนหน้านะครับนับจากเวลานี้เป็นต้นไปนะไม่ว่าคุณจะดูคลิปนี้เมื่อไหร่ก็ตามคลิปนี้ไม่มีวันหมดอายุสิ่งดีๆที่จะเกิดในเดือนหน้าคุณกองที่สองคุณได้ไพ่โอ้สี่ดาบไม่ต้องกลัวดาบเดี๋ยวดูไพ่แวดล้อม สี่ถ้วย คุณอาจจะเครียดอะไรบางอย่างอยู่ The Hierophant คุณจะได้รับความยุติธรรมจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองหรืออะไรก็แล้วแต่ทำยังไงได้อย่างนั้นได้สิ่งที่ควรได้อัศวินเหรียญ ปัญหาคลี่คลายได้ในโชคโชคลาภ และสิบถ้วยจะมีความยินดีเกิดขึ้นไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ไม่ต้องพูดกันยืดยาวคุณกองที่สองชัดเจนนะตอนนี้คุณเครียด คุณมีปัญหาวิตกกังวลคุณอาจจะตัดสินใจไม่ได้หรือพบปัญหาอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้คุณต้องติดหล่มติดกับดักตัวเองอยู่อาจจะก้าวหน้าก็ไม่ได้ถอยหลังก็ไม่ได้อะไรประมาณเนี้ย แล้วก็สิ่งที่เข้ามาในชีวิตคุณคุณก็จะไม่ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่เออคุณมีทางเลือกเข้ามาพอสมควรแต่คุณก็ยังไม่พอใจเพราะว่าสิ่งที่เข้ามาในชีวิตนั้นยังทำให้ชีวิตคุณไม่ได้ดีขึ้นสักเท่าไหร่เออคุณยังคงอยู่ในความวิตกกังวลแม้จะมีตัวเลือก คือเขาเรียกว่า ไม่ใช่คนสิ้นไร้ไม้ตอกไม่ใช่คนหมดทางเลือกซะทีเดียวแต่ตัวเลือกต่างๆของคุณคุณยังไม่พอใจเท่าไหร่นักข่าวดีเดือนหน้านี่คือทุกสิ่งกำลังจะคลี่คลายแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยตามดวงตามหน้าไพ่นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะมีความโชคดีมีได้รับความยุติธรรมหมายความว่าอ่ามันจะไม่ใช่ความยุติธรรมแบบเป๊ะๆอันนั้นมันจะออกแนว justice judgment แต่ถ้าเป็น Hierophant เนี่ยจะเป็นทำนองที่ว่าทำอะไรได้อย่างนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดูแลอยู่ทำดีได้ดีทำไม่ดีก็ได้ไม่ดี อ่า อัศวินเหรียญมีโอกาสโชคดีแบบปุบปับกระทันหันปัจจุบันทันด่วนคุณอาจจะเคยทำอะไรดีๆไว้แล้วก็ลืมไปแล้วอ่าผลดีๆกำลังจะมาตอบแทนคุณในเดือนหน้านะครับผมบางท่านที่ลงทุนลงแรงอะไรไปแล้วหรือว่าเริ่มต้นทำกิจการอะไรหรือว่าประกอบการอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นการสุจริตนะเป็นการสุจริตไม่เบียดเบียนผู้อื่นสิ่งที่คุณได้ลงแรงกายแรงใจแรงเงินแรงทุนทรัพย์ลงไปแล้วเนี่ยเดือนหน้าจะเริ่มเห็นผลมีความยินดีเกิดขึ้นแน่นอนสิบถ้วยชัดเจนมากความยินดีด้านไหนด้านหนึ่งก็แล้วแต่หรือหลายๆด้านแล้วแต่บุญของแต่ละท่านอ่าท่านที่ค้าขายทำกิจการส่วนตัวทำงานอิสระมีโอกาสเติบโตก้าวหน้ามีโอกาสได้ลูกค้าดีมีโอกาสขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่าท่านที่กำลังเล็งๆใครไว้ในความสัมพันธ์ก็มีโอกาสสมหวังและท่านที่มีความสัมพันธ์แล้วมีครอบครัวแล้วยังบ่งบอกถึงการมีลูกมีบุตรลาหรือว่ามีลูกเพิ่มได้ด้วยประมาณนี้ เรียกว่าความยินดีทั้งหลายจะเกิดขึ้นนะเออคุณหวังอะไรไว้คุณจะได้ภายในเดือนหน้านะแต่ก็ขึ้นอยู่กับกำลังบุญแรงบุญด้วยนะไม่ใช่อยู่เฉยๆไม่ทำอะไรเลยแล้วก็หวังซะสูงอยากจะเอานู่นจะเอานี่แต่มันแต่ไม่เคยลงมือทำอะไรอย่างนั้นก็ไม่ได้นะเออต้องลงมือทำไว้ก่อนแล้วอ่ามีต้นทุนชีวิตมีการลงทุนลงแรงไว้ก่อนแล้วถึงจะได้ผลของการกระทำกลับมาอ่าถ้าลงทุนไว้ดีก็ได้ผลตอบแทนดีแต่มีความยินดีเกิดขึ้นแน่นอนอ่า ประมาณนี้นะคุณกองที่สองทำใจให้สบายปัญหาของคุณคลี่คลายแน่นอนไม่ต้องห่วง ปัญหาของคุณคลี่คลายแน่นอนและจะมีความยินดีเกิดขึ้นในเดือนหน้านะครับบวกลบได้นะแล้วแต่ความโชคดีแล้วแต่บุญวาสนาแต่ละท่านไม่เท่ากันแต่พลังงานหน้าไพ่บอกชัดว่าเดือนหน้าจะเกิดความยินดีแน่นอนโอเคครับเดี๋ยวไปต่อกองที่สามกันเลยครับไปโอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่สามนะครับกับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงวันนี้หัวข้อสิ่งดีๆที่จะเกิดในเดือนหน้านะครับนับตั้งแต่วันนี้ที่คุณดูคลิปนี้ไม่ว่าจะเป็นวันไหนก็แล้วแต่คลิปนี้ไม่มีวันหมดอายุนะครับนับไปโดยประมาณหนึ่งเดือนสิ่งดีๆที่จะเกิดในเดือนหน้าคุณกองที่สามคุณได้ไพ่ The Devil อืม ระวังนิดนึงระวังนิดนึง ไม่ได้แย่ไม่ได้แย่ ราชินีดาบ Devil มากับราชินีดาบหมายถึงอะไรเดี๋ยวผมจะขยายความให้ Justice อ่าก็ดีเห็นไหมล่ะบอกแล้วว่าดีสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นมันต้องดีสิ หนึ่งถ้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องความสัมพันธ์เห็นไหมอัศวินถ้วยยืนยัน คุณกองที่สามชัดเจนไม่ต้องอธิบายขยายความกันยืดยาว Devil ขึ้นมากับราชินีดาบในที่นี้ผมตีความว่าคุณที่มีปัญหาใดๆในเรื่องความสัมพันธ์นะในเรื่องของกิเลสตัณหาหรือว่าปัญหาใดๆก็แล้วแต่ที่เป็นข้อพิพาทกรณีฟ้องร้องอะไรก็แล้วแต่กับคนที่แข็งแกร่งกว่าหรือมีศัตรูคู่แค้นคู่พิพาทคู่กรณีอะไรก็แล้วแต่หรือมันจะมีการฟ้องร้องด้วยอย่างใดที่กล่าวไปแล้วเมื่อกี้ก็แล้วแต่นะความยุติธรรมจะบังเกิดเออ ผลการตัดสินจะออกมานะ มันจะชัดเจนขึ้น คุณจะได้รับความยุติธรรมในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นถ้าคุณไปทำเขาคุณก็ต้องรับผลแต่ถ้าคุณถูกเขากระทำคุณจะได้รับความยุติธรรม และทุกอย่างจะมีทางออกนะ ไม่ว่าคุณจะมีปัญหากับใครก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเกิดเรื่องอะไรก็แล้วแต่ถ้าเป็นเรื่องเป็นราวกันอยู่สิ่งต่างๆจะคลี่คลายไปอาจจะไปในทางที่ดีขึ้น จะมีการตกลงกันได้เจรจากันได้รอมชอมยอมความกันได้หรือถ้ากรณีอย่างดีที่สุดเลยก็คือ กลับมาจับมือคืนดีกันได้นี่แล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละท่านนะครับประมาณนี้แต่ตามดวงตามหน้าไพ่พลังงานนี่คือการได้รับสิ่งดีๆได้รับความยุติธรรมแล้วก็ปัญหาคลี่คลายการทะเลาะวิวาทจบลงข้อพิพาทจบลงตกลงกันได้ไกล่เกลี่ยกันได้ประมาณนี้ความสัมพันธ์คุณจะดีขึ้นไม่ว่าจะในสถานะไหนกับใครก็แล้วแต่อ่ารวมถึงอาจจะได้มิตรใหม่หรือมิตรเดิมที่คบหากันอยู่แล้วจะเข้ามามอบความสัมพันธ์ให้คุณอย่างเขาเรียกว่าชีวิตคุณจะดีขึ้นด้วยคนแวดล้อมอ่ะเออประมาณว่าถ้าคุณหงอยเหงาอยู่ก็จะมีคนใหม่ๆเข้ามาแต่ถ้าคุณชีวิตดีอยู่แล้วเพื่อนฝูงล้อมรอบอยู่แล้วคนเหล่านั้นก็จะยังคงเป็นเพื่อนที่ดีของคุณต่อไปในกรณีที่คุณคาดหวังเรื่องความรักความสัมพันธ์อะไรก็แล้วแต่ก็เป็นไปได้ในการมีโอกาสสมหวังมีลุ้นกับคนที่ชอบหรือคนที่เราคาดไม่ถึงอาจจะเข้ามาสารภาพรักกับคุณก็เป็นไปได้แต่อันนี้ยังไม่อยากให้คาดหวังมากถึงขั้นนั้นเพราะว่าไพ่ความรักแบบหนุ่มสาวยังไม่เด่นเท่าไหร่ ความรักแบบคู่รักไม่เด่นแต่ความสัมพันธ์ความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลเด่นมากเอาเป็นว่า ในเบื้องต้นให้สบายใจว่าสิ่งดีๆของคุณคือปัญหาทุกอย่างที่เกิดกับผู้คนปัญหากับบุคคลใดๆก็แล้วแต่จะคลี่คลายตกลงกันได้คลี่คลายได้จนถึงขั้นกลับมาจับมือคืนดีกันได้นี่ประมาณนี้เลยนะครับคุณกองที่สามส่วนในความสัมพันธ์ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ ในเชิงคู่รักอะไรนั้นถือว่าเป็นของแถมที่เราจะต้องจับตาดูกันต่อไปซึ่งมันสามารถพัฒนากันได้แต่ยังไม่เด่นนักเอาเรื่องนี้ก่อนนะครับเอาเรื่องนี้ก่อนโอเคความสัมพันธ์กับบุคคลรอบตัวคุณจะดีขึ้นปัญหาที่มีกับใครก็แล้วแต่จะคลี่คลายโอเคประมาณนี้ครับคุณกองที่สามครบถ้วนนะครับกับการดูดวงวันนี้นะครับผมนะขอบคุณทุกการติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งไว้ได้เลยนะจะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปของผมนะขอบคุณมากๆที่ติดตามกันมาพบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ